ดีจ้าอยู่กับอาจารย์จ๋อมนะจ๊ะกับวิชาภาษาอังกฤษนะจ๊ะสำหรับน้องๆในคอร์สก็จะมีน้องเติร์ดนะจ๊ะแล้วก็จะมีน้องพลอยนะจ๊ะแล้วก็จะมีน้องทัพทีมที่สวยที่สุดนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องๆก็จะมาพูดเรื่อง WH question นะจ๊ะเป็นการถามคำถามที่ต้องการให้ผู้อื่นตอบแล้วก็บอกถึงเรื่องราวที่เราถามนะเป็นการให้คนตอบในสิ่งที่เราต้องการจะรู้นะจ๊ะไปดูกันเลย
What อะไร When เมื่อไหร่ Where ที่ไหน
สิ่งไหน Why ทำไม Who ใคร
Whom ใคร กรรมของประโยค Whose ของใคร How อย่างไร How บวก adjective เช่น How long ยาวเท่าไหร่
ตัวอย่างการใช้ what ในการถามเวลานะคะ What time is it?
It is 5 o'clock.
ตัวอย่างการใช้ when ในการถามเวลานะคะ When is your birthday?
My birthday is on 8 April. ตัวอย่างการใช้ which นะคะ Which pen do you like, yellow or blue?
I like the yellow pen.
Here you are.
Thank you.
ตัวอย่างการใช้ why นะคะ
ตอนตอบคำถามต้องมีคำว่า because ขึ้นต้นนะคะ
Why are you home today?
Because I am sick.
ตัวอย่างการใช้ who นะคะ
Who is she? She is my sister. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
ตัวอย่างการใช้ whose นะคะ
Whose is this telephone?
It is mine.
วิธีใช้ how ถามวิธีการนะคะ How do you go to school?
I go to school by bus. How บวก adjective เช่น How old are you?
I am 11 years old. ตัวอย่าง how ที่ใช้ถามสุขภาพนะคะ How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. ตัวอย่าง how many ที่ใช้ถามจำนวนนะคะ How many students in your class?
There are 20 students in my class.
ตัวอย่างการใช้ how much นะคะ ใช้ถามจำนวนมากเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ How much is this shirt?
It is 200 baht.